สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยพามาดูน้ำแห้งดู ทุ่งนา ตอนแรกฝนตกมาน้ำเต็มตอนนี้แห้ง ดูดิปลาปลานี่นี่แค่ นี่แอ่งปลาเยอะเลยค่ะโดดเต็มเลยอะปลาเต็มเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนกจะมาแหละ เนี่ยปลาเยอะเลยแอ่งนี้ เนี่ยอยู่ตามร่องเนี่ย มันจะมีปลาหมอปลากระดี่ พี่ต้อยพามาดู <laughs> ดู เดี๋ยวนกจะมาแหละเนี่ยเนี่ยร่องเนี้ยปลาเยอะเลย เดี๋ยวเสร็จนก นกเขาจะมายืนนะ นกอ่ากระยางนกปากห่างเนี่ยเขาอดทนนะ ดูรอย ดูรอยเท้าเขาเต็มไปหมดละเขายืนจ้อง เดี๋ยวเวลาปลาขึ้นเขาก็งับ นี่เต็มเลยค่ะเนี่ยหูยตรงนั้นก็เยอะ ขึ้นเยอะเลยค่ะเนี่ยเขายังออกไม่ได้ เดี๋ยวน้ำแห้งก็จะอยู่ในแอ่งนี้แหละออกไม่ได้ เยอะค่ะ นี่มีร่องแค่นี้เนี่ย เนี่ยแล้วมันก็จะแห้งลงเรื่อยๆ มันก็จะเชื่อมต่อไม่ได้ ก็เสร็จนกนะคะ นกเยอะเลยอ่ะ กลางวันเนี่ยนกเต็มเลยนะ มีนกปากห่างด้วยนะคะ คล้ายๆนกกระสา ดูดิ เนี่ย เนี่ยร่องเนี่ยยังไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำมันเริ่ม มันเริ่มแห้งลงแห้งลง ถ้าฝนไม่ตกมาคืนนี้นะ อืม อืม เยอะเลยค่ะ เนี่ยเฉพาะร่องนี้มีปลาหมอปลากระดี่เนี่ย ถามว่าปลาหมอปลากระดี่เยอะไหมเยอะ แต่ลูกคอกที่พี่ต้อยเห็นน่ะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว โหลดรอดไปหรือยัง นี่ค่ะปลาเยอะจริงๆนะ แต่พี่ต้อยก็ไม่เคยจับสักปีนะ มันอยู่หน้าบ้านนี่แหละ แต่เวลาปล่อยน้ำออกอ่ะเขาก็ปล่อยน้ำออก แต่ตอนนี้มันออกไม่ได้แล้วล่ะเนี่ยมันติด มันติดรอยร่องไถอะค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มแล้ว เนี่ย ดู ร่องนี้ก็มี ตรงนี้ก็จะยาวไปโน่น ตรงโน้นก็ เนี่ยขึ้นใหญ่เลยตรงนั้น เนี่ยตามร่องเนี่ย เนี่ยก็มีร่องโน้น แต่ร่องนี้เยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ร่องนี้ออกไม่ได้แล้วปิดแล้ว ตรงโน้นแห้งแล้ว นี่ค่ะ มีทางเดียวก็คือจับไปปล่อย โอ้ยตัวใหญ่ไอ้นั้นขึ้นตัวใหญ่เลยอ่ะ เห็นหลังเลย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน ถ้ามีสวิงอ่ะ ช้อนไปปล่อยได้นะคะ นี่ ซูมใกล้ๆ เอ้ยเนี่ยอะไรหอยหรือปู ลอยอยู่อะ เหยื่อเยอะเลยค่ะเฉพาะร่องร่องแต่ละร่องนะ เยอะเลยตรงนั้นก็แอ่งน้อยนนเดี๋ยวไปดูแอ่งน้อยนน นี่อะไรดำๆเดี๋ยวพี่ต้อยลองเขี่ยดูสิอ๋อมันหอยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ เนี่ยที่ไข่สีชมพูอ่ะ หอยเชอรี่ตัวใหญ่ค่ะนี่ค่ะ จื้อปล่อยไป แต่พอพี่ต้อยก็ทำโดดจับหอยตรงนี้ไปโน่นละ นะ เยอะเลย เดี๋ยวไปดูตรงโน้นต่อนิด ไปดูตรงโน้นต่อนิด เนี่ยไข่หอยเชอรี่เขาก็มีทั่วนา อืมในนี้ต้องมีปลาหมอปลากระดี่เยอะเนี่ยเนี่ย มันโดดเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูแหล่งแอ่งโน้นก่อนแป๊บนึง อืม เนี่ยตรงนี้แอ่งตรงนี้เหลือน้อยแล้วค่ะเนี่ย เสร็จแน่เลยเนโนรอยตีนนกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เหอะนกมาเต็มเดี๋ยวพี่ต้อยลองดูที่มีปลาไหมเมื่อกี้มันโดดอยู่นะ <laughs> แอบส่องปลา เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จนกหมดเนี่ย แห้งลงแห้งลงแดดแรงค่ะกลางวัน นี่ค่ะ แดดแรง ปลาเยอะยิ่งเวิงนุนด้วยโดดเต็มเลยเนี่ย เนี่ยแอ่งนั้นเยอะเลย อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูความคืบหน้านะ ปลาเยอะเลย นะคะเต็มเลยอะอยู่ตามร่องเนี่ย แต่ส่วนมากจะเป็นปลาหมอปลากระดี่นะปลาช่อนก็มีแต่ปลาช่อนอาจจะไปแล้วละตอนเขาปล่อยน้ำออกเนี่ย นะคะ นี่ค่ะ ก็ดู อืม โอเคนะคะพี่ต้อยพามาดูทุ่งนา Thanks for watch bye ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะพามาดูปลา ตกคักอยู่เยอะเลยนี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบาย